ยิ่งยึดมาก ยิ่งทุกข์มาก หนึ่ง ทุกข์เกิดจากการยึดถือ เมื่อเรายึดสิ่งใดมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคน ความสัมพันธ์ ทรัพย์สิน ความคิดเห็น หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเอง ใจเราจะผูกกับสิ่งนั้นจนเกิดความกลัวว่าจะเสียมันไป หรือคาดหวังให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นตามใจ ความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที สอง สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ธรรมะสอนว่าทุกสิ่งมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา แต่เมื่อเรายึดว่าต้องเป็นของเรา ต้องอยู่แบบนี้ตลอดไป เราก็กำลังต่อสู้กับความจริงของโลก ผลคือใจเหนื่อยและเป็นทุกข์ สาม การปล่อยวางไม่ใช่การไม่รัก หลายคนกลัวคำว่าปล่อยวาง เพราะคิดว่ามันคือการไม่สนใจ แต่แท้จริงคือการรักอย่างเข้าใจ ไม่บังคับ ไม่ครอบครอง รู้ว่าสิ่งต่างๆมีทางของมัน ปล่อยวางคือใจไม่ผูก แต่ยังดูแลได้อย่างอ่อนโยน สี่ เมื่อวางได้ใจจะเบา ลองนึกถึงการถือของหนักๆนานๆ ยิ่งกอดแน่นยิ่งเจ็บแขน แต่พอวางลง แม้ของจะยังอยู่ตรงนั้น แต่ใจและร่างกายก็เบาทันที ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ให้เราวางเฉพาะความยึด มิใช่ตัวสิ่งนั้น แต่เราจงยึดถือธรรมะของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นหนทางที่ถูกต้องที่สุด ให้วางความยึด มิใช่ตัวสิ่งนั้น จนถึงความไม่ยึดมั่นในความยึดมั่น ความวางเฉยในธรรมะก็ยังต้องวาง ขอเจริญในธรรม คนเราทุกข์เพราะยึด ไม่ใช่เพราะรัก หลวงตาบอกว่า ความรักที่ไม่ยึดก็มี ความห่วงใยที่ไม่ผูกก็มี แต่คนเรามักผูกไว้ก่อน แล้วเรียกว่ารัก ท่านยกตัวอย่างแม่ที่รักลูกมาก ถ้าแม่รักด้วยความเข้าใจ เธอจะปล่อยให้ลูกเติบโต จะไม่บังคับให้ลูกเป็นตามใจตนเอง จะดูแลด้วยใจที่เปิดกว้าง แต่ถ้าแม่ยึดลูกไว้ว่าเป็นของฉัน เธอจะกลัวตลอดเวลา กลัวลูกผิดพลาด กลัวลูกจากไป กลัวลูกไม่รัก ทุกข์ก็จะเกิดขึ้นง่ายมาก ความรักไม่ได้ผิด แต่การยึดต่างหากที่ทำให้เจ็บ ทรัพย์สินก็เช่นกัน หลวงตากล่าวว่า